สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั่วโมงนี้เราจะได้ทำกิจกรรมที่ 1.1 สังเกตสิ่งต่างๆ ได้อย่างไรนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือตามไปด้วยนะคะ แล้วก็เตรียมสมุดเตรียมดินสอเหมือนเดิมเลยนะคะ นักเรียนเห็นภาพนี้ไหมคะ คุ้นๆไหมเอ่ย ภาพนี้จากชั่วโมงที่แล้วคือภาพอะไรคะ คือภาพ ไรอะไรคะ ไรแดงหรือว่าไรทะเลนั่นเองค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าจากกิจกรรมชั่วโมงที่แล้ว นักเรียนจะเห็นว่าคุณแม่ซื้อไรแดงหรือว่าไรทะเลเนี่ยไปเป็นอาหารของปลาทองใช่ไหมคะ ส่วนกิจกรรมนี้เราจะได้มาสังเกต ลักษณะของไรแดงกันนะคะว่าไรแดงเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไง เรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะไปเริ่มทำกิจกรรม นักเรียนมาดูซิว่าการที่เราจะสังเกตลักษณะของไรทะเลนี้ได้เนี่ยเราจะต้องใช้อะไรมาเกี่ยวข้องบ้าง สิ่งแรกที่เราจะต้องใช้คือประสาทสัมผัสใช่ไหมคะ ประสาทสัมผัสทั้ง 5 คือมือ ปาก จมูก ตา แล้วก็หูนะคะ เรามาดูซิว่าประสาทสัมผัสแต่ละ 5 เนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ คลิปวิดีโอต่อไปนี้ครูจะให้นักเรียนดูเกี่ยวกับการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 นะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ จากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ครูก็จะมาสรุปเกี่ยวกับการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตาจะใช้โดยการดู จมูกจะใช้โดยการอะไรคะ ดมนะคะ ส่วนมือเราก็จะใช้การสัมผัส ส่วนลิ้นเราจะใช้โดยการชิม แล้วหูเราก็จะใช้ในการฟังนะคะ ครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 นี้ได้ดีนะคะ ครูจะให้นักเรียนลองคิดดูนะคะว่าในกิจกรรมนี้เราจะใช้ประสาทสัมผัสอะไรบ้าง ในการสังเกตลักษณะของไรทะเลนะคะ ให้เวลานักเรียนคิดสักครู่นะ เดี๋ยวครูมาเฉลยค่ะ สิ่งที่นักเรียนคิดไว้ตรงกับที่ครูเฉลยไหมคะ กิจกรรมนี้เราจะใช้ประสาทสัมผัสคือตานะคะ เราจะใช้ในการดูการสังเกตลักษณะของไรทะเลนั่นเองค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือกันยังเอ่ย กิจกรรมนี้นักเรียนจะอยู่ในหนังสือหน้าที่ 5 นะคะครูให้เวลานักเรียนเปิดหนังสือนิดนึงนะ นักเรียนคงเปิดหนังสือเตรียมไว้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูซิว่ากิจกรรมที่ 1.1 เนี่ยการสังเกตสิ่งต่างๆได้อย่างไร จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้คืออะไร คือ ฝึกทักษะการสังเกต โดยการสังเกตลักษณะของไรทะเลโดยใช้ตาเปล่า และใช้แว่นขยายนะคะ เพื่อเปรียบเทียบข้อมูลที่ได้จากการสังเกตนั่นเองค่ะ สิ่งที่เราจะต้องใช้ในกิจกรรมนี้นะคะ อันแรกก็คือไรทะเลนั่นเองค่ะ ไรทะเลนักเรียนหาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปเลยนะคะ ใครที่อยากทำการทดลองก็ลองให้คุณพ่อคุณแม่ไปซื้ออุปกรณ์มาลองทำดูได้นะคะ หรือว่านักเรียนจะดูไปพร้อมกับครูได้เลยค่ะ สิ่งที่เราจะต้องใช้ต่อมาคือจานสีนะคะ จานสีสีขาวนั่นเองค่ะ สิ่งที่เราจะใช้ต่อมาอีกอย่างหนึ่งคือหลอดหยดนะคะ หลอดหยดมีลักษณะหน้าตาเป็นตามรูปเลยนะคะนักเรียน ต่อมาและที่สำคัญเลยสิ่งที่ต้องใช้อันนี้ขาดไม่ได้เลยก็คือแว่นขยายนะคะ เพื่อที่จะช่วยเราสังเกตลักษณะของไรทะเลนะคะนักเรียนลองมาดูสิ่งที่จะต้องใช้ทั้งหมด 4 อย่างพร้อมกันอีกทีหนึ่งค่ะ มีไรทะเล มีจานสี มีหลอดหยดนะคะ แล้วก็มีอะไรคะ แว่นขยายนั่นเองค่ะ จากที่นักเรียนเห็นสิ่งที่เราจะต้องใช้ในกิจกรรมนี้ไปแล้วนะคะ นักเรียนมาดูวิธีการทำอย่างไรเลยค่ะ วิธีการทำในข้อที่ 1 คือ สังเกตลักษณะร่างกายของสิ่งมีชีวิตคือไรทะเลนะคะ ที่ครูจะทำให้ดูคือไรทะเลนะคะ ในจานสีด้วยตาเปล่าแล้วเราบันทึกผลโดยการวาดรูปนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 สังเกตลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่เราเลือกในข้อ 1 เนี่ย เราเลือกก็คือไรทะเล โดยเราใช้แว่นขยายบันทึกผลโดยการวาดรูปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนข้อที่ 3 เราก็จะมาอธิบายเปรียบเทียบลักษณะที่เราสังเกตได้นะคะ ในขนาดสีรูปร่างส่วนต่างๆของร่างกายจากรูปที่เราวาดทั้งสองครั้งนะคะ แล้วเราก็ยังมาร่วมกันอธิบายเกี่ยวกับประโยชน์ของการใช้แว่นขยายในการสังเกตลักษณะของสิ่งต่างๆนะคะ ในการทดลองนี้ด้วย นักเรียนเราไปดูคลิปวิดีโอที่ครูเตรียมมาให้กันเลยดีกว่าค่ะ จะเป็นการสังเกตลักษณะของไรทะเลด้วยตาเปล่านะคะ นักเรียนดูภาพ ดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว นักเรียนก็ไปวาดรูปลงในสมุดนะคะ โดยเขียนชื่อเรื่องแล้วก็เขียนว่าบันทึกผลกิจกรรมนะคะ ตามแบบด้านขวามือของครูเลยค่ะ จะมีผลการสังเกตลักษณะของไรทะเล โดยใช้ตาเปล่านะคะ นักเรียน จากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว นักเรียนลองมาวาดรูปบันทึกผลกิจกรรมดูสิคะ มีใครวาดรูปได้เหมือนกับครูหรือเปล่าเอ่ย ลักษณะที่เรามองไรทะเลได้ด้วยตาเปล่านะคะ เราจะเห็นว่ารูปร่างยาว ตัวสีแดงนะคะ มีตาสองข้าง มีขาจำนวนมากแล้วก็มีหางนะคะ ครูจะให้เวลานักเรียนวาดรูปสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเราจะได้มาดูในวิดีโอการใช้แว่นขยายนะคะ สังเกตลักษณะของไรทะเลกันค่ะ นักเรียนมาดูวิธีการสังเกตโดยใช้แว่นขยายกันเลยค่ะ เราจะใช้ประสาทสัมผัสคือตาเนี่ยโดยการมองผ่านตัวแว่นขยายนี้นะคะ ในการสังเกตลักษณะของไรทะเลนะคะ นักเรียนพร้อมยังคะที่จะไปดูคลิปวิดีโอต่อไปเลยค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
โอ้โห เห็นไรทะเลตัวใหญ่ขึ้นเลยครับ รูปร่างยาว ยาวกว่าการสังเกตด้วยตาเปล่า ตัวสีแดง มีตาสีดำสองข้าง อยู่บนก้านตาที่ต่อมาด้านข้างหัว มีขาจำนวนมาก มีหางที่ปลายหางแยกเป็น
นักเรียนคะ มีใครได้รูปเหมือนครูบ้างเอ่ย จากการที่เราดูคลิปวิดีโอการดูไรทะเลด้วยแว่นขยายแล้ว ครูก็วาดรูปออกมาได้ลักษณะแบบนี้นะคะ นักเรียนได้เห็นลักษณะของไรทะเลผ่านแว่นขยายแล้ว นักเรียนอย่าลืมวาดรูปลงในสมุดนะคะ เรามาวาดรูปให้มันสวยงามตกแต่งโดยการระบายสีนะคะ เรามาดูซิสิ่งที่เราสังเกตเห็นไรทะเลผ่านแว่นขยาย เราจะเห็นว่ามีรูปร่างยาว ยาวกว่าการสังเกตได้ด้วยตาเปล่าใช่ไหมคะ แล้วก็ยังมีตัวสีแดงเหมือนเดิม มีตาสองข้างสีดำ อยู่บนก้านตาต่อมาทางด้านข้างหัวเนี่ย ที่หัวก็จะมีหนวด มีเส้นเล็กสองเส้นนะคะ เส้นใหญ่2เส้น ลำตัวเป็นปล้อง มีขาจำนวนมาก ปลายขามีขนเส้นเล็กๆจำนวนมาก แล้วที่หางเนี่ย ที่ปลายหางก็ยังแยกออกเป็น2แฉก แต่ละแฉกจะมีขนนะคะ บางตัวมีถุงสีดำที่บริเวณหาง มีใครเก็บรายละเอียดได้แบบนี้บ้างคะ บางคนเก็บรายละเอียดการสังเกตได้ดีมากๆเลยค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียนตบมือให้ตัวเองนะคะ เรามาเปรียบเทียบกันซิว่าระหว่างภาพไรทะเล ที่เราสังเกตได้ด้วยตาเปล่าเนี่ยกับแว่นขยายเป็นยังไงเรามาดูกันอีกทีนึงสิคะ นักเรียนดูสิคะ ภาพสองภาพที่ครูขึ้นให้ดูในสไลด์นี้นักเรียนจะเห็นไหมคะว่า ที่เราสังเกตไรทะเลกับตาเปล่าแล้วก็ใช้แว่นขยายนักเรียนจะเห็นความแตกต่างกันไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นใช่ไหมคะ เห็นความแตกต่างลักษณะของไรทะเลที่เราวาดได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ การที่เราใช้แว่นขยายช่วยในการสังเกต เพื่อเราจะได้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนและละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนลองมาบอกสิว่าแว่นขยายเนี่ยที่เราใช้ในการทดลองสังเกตลักษณะของไรทะเลเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรบ้างคะ เรามาสรุปพร้อมกันอีกทีนึงเลยค่ะ ให้นักเรียนคิดไว้ในใจนะคะ เดี๋ยวครูจะสรุปให้นักเรียนดูอีกรอบนึงนะคะ แว่นขยายจะช่วยในการสังเกต เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนและละเอียดมากกว่าการสังเกตด้วยตาเปล่านะคะ เราจะสามารถเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ย ได้ดีกว่าการที่เราสังเกตด้วยตาเปล่านะคะ ค่ะนักเรียนจากที่เราได้สังเกตได้สรุปไปพร้อมกับครูแล้วนะคะ ให้นักเรียนเอาสมุดขึ้นมาเลยค่ะ สมุดเขียนวันที่เหมือนเดิมนะคะ เขียนวันที่นักเรียนก็เขียนกิจกรรมที่ 1.1 สังเกตสิ่งต่างๆได้อย่างไร นักเรียนก็เขียนตามหน้าจอที่ครูขึ้นให้ดูเลยนะคะ แล้วก็เขียนว่าบันทึกผลการทำกิจกรรม นักเรียนก็เขียนไปเลยว่าผลการสังเกต ลักษณะของไรทะเล โดยใช้ตาเปล่า เป็นยังไงแล้วนักเรียนก็วาดรูปด้านล่างนะคะ เหมือนกับตัวอย่างที่ครูทำให้ดูนะคะ แล้วก็ลักษณะของไรทะเลโดยใช้แว่นขยายนะคะ ให้นักเรียนวาดรูปให้สวยงาม ตกแต่งระบายสีให้ชัดเจนนะคะ ครูจะให้เวลานักเรียนเนี่ย มีไปทำนะคะลงในสมุด แล้วก็เอามาไว้ส่งครูนะคะ ในวันเปิดเรียน นักเรียนอย่าลืมทำมาให้เรียบร้อยนะคะ ทำให้สวยงามนะ นักเรียนจากที่ครูให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอและอธิบายเกี่ยวกับกิจกรรมนี้ไปแล้วนั้น จากกิจกรรมนี้เรายังค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการใช้แว่นขยายในการสังเกตลักษณะของสิ่งต่างๆคะ เรามาช่วยครูตอบคำถามและสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ การสังเกตลักษณะของสิ่งต่างๆด้วยตาเปล่าและใช้แว่นขยาย ได้ข้อมูลที่เหมือนกันคืออะไรคะ คืออะไรเอ่ย ถ้านักเรียนวาดรูปลงในสมุดแล้วนักเรียนจะสามารถตอบคำถามนี้ได้เลยค่ะ คืออะไรเอ่ยที่มันแดงๆเหมือนกันคะ เขาเรียกว่า สีใช่ไหม สีและรูปร่างของไรทะเลนั่นเองค่ะ แล้วเรายังมีสิ่งที่เราได้ข้อมูลแตกต่างกันคืออะไรคะ คืออะไรคะ มันแตกต่างกันได้ชัดเจนเลยระหว่างตาเปล่าและการใช้แว่นขยาย สิ่งที่มันต่างกันคือ ขนาดและรายละเอียดของส่วนต่างๆของร่างกายใช่ไหมคะ ดังนั้นการสังเกตโดยใช้แว่นขยายจะได้ข้อมูลที่เป็นยังไงเอ่ย ชัดอะไร ชัดเจนและละเอียดนะคะกว่าการสังเกตได้ด้วยตาเปล่านั่นเองค่ะ จากสิ่งที่เราค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไร การใช้แว่นขยายช่วยในการสังเกตลักษณะของสิ่งต่างๆ ทำให้ได้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนและละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ ครูก็ขอจบการทำกิจกรรมเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนมีอะไรสงสัยสอบถามครูได้นะคะ ส่วนนักเรียนคนไหนที่ยังระบายสีภาพไรทะเลยังไม่เสร็จนักเรียนก็สามารถทำต่อได้เลยนะคะ ค่ะ ชั่วโมงนี้ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ